สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับช่อง อะไรวะจำชื่อช่องเกมไม่ได้ PunnaTV กันนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Roblox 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 ในโหมด Piggy กันนะครับผมก็มาอยู่กับเพื่อนของผมเองที่เป็นคนที่ชวนผมเล่น กดอะไรวะเตกูเล่นไม่เป็นอ๋อโอเค แล้วไงต่อ What the เออกดแล้วเนี่ย กดแล้วเนี่ยฮัลโหลกดยังไงวะเนี่ยกูยังไม่เข้าใจเลย โอเค โหวตตัวอะไรดีวะเนี่ยโหวตสองตัวดีไหมเอาบอทก็ได้เอาบอทบอทอะบอทไม่เอา player เหรอเฮ้ยหมูซอมบี้เราไม่ใครอะไรคือ Inception โอ้โหตัวมึงอย่างโหดเลยดูตัวกูดิโคตรอาเบะอ๋อเข้าใจแล้วไอ้เจมึงอย่ามาตีมึงอย่ามาตีกูละกันล่ะเฮ้ยพวกเราต้องไปไหนเออก็ใช่ไปไหนดีเฮ้ยทำไมมึงเหมือนหมูเลยวะไอ้เตเตอยู่ไหนโอ้ยนี่ไปไหนดีไปหาของเหรอเอามาทำไมเอามาตีหน้ามันนะใช่ไหมเราจำได้มันจะมีหมีมันจะมีหมีกับอันนั้นกินทำไมวะ เฮ้ยมันโอ้ดูกูสิมันจะไปตีอันนั้นน่ะใช่ไหมไอตัวอันนั้นน่ะอืมเตไปไหนแล้ววะมึงไปไหนแล้วโหปลดล็อกได้สวดยอดแล้วในนี้มันมีอะไรวะเนี่ยนอกจากพิกกี้ตัวที่มันขยับไม่ได้เตเดี๋ยวจะล็อกทำไมมันก็มีประตูเข้าออกตรงนี้อยู่แล้วเปล่าวะไปไหนพิกกี้อ๋อเห็นแล้วโอเคมันน่ากลัวมากรอเราด้วยไปไหนแล้วเอ้ยอย่าทิ้งกูไว้สิกูไม่รู้แมพอ้าวอ้าวพิกกี้อ้าวพิกกี้อ้าวช่วยกูด้วยเฮ้ยอ้าวพิกกี้อ้าวเรากลายเป็นพิกกี้แล้วทำยังไงอะมันมันตียังไงกูยังไม่รู้เลยอะโอ้เดินชนโอเคแปะอ้าวทำไมเขาไม่เป็นอะเดินชนแล้วอ๋อเดินพลาดเดินพลาดเอ้ยบอกคำน้อยรอกูด้วยไอ้ตีกูจะไปฆ่ามึงตีมึงตายยัง What มันเดินเร็วกว่านี้ไม่ได้เหรอวะเนี่ยฮัลโหลเราไม่อยากเป็นไอตัวนี้นะ มันเหมือนตัวตึ๊ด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  เตอยู่ไหนบอกกูมา เตมึงอยู่ไหน จะฆ่ามึง กูยังไม่รู้แมปเลยบอกกูมาเถอะกูไม่รู้แมป บอกจะแน่ เอ้ยขึ้นบันไดยังไงวะเนี่ยอ๋ออย่างงี้ เฮ้ยเห็นแล้ว หยุดเดี๋ยวนี้ ไอเตหยุดหยุด เอ้ยเราจะมาดักเตวาทางนี้ <laughs> นี่เด้นี่เด้ทำไมไม่ตายวะ เฮ้ยรอกูด้วย เฮ้ยลงยังไงล่ะเนี่ย ฮ่าเตวาขึ้นสวรรค์ไปแล้ว <laughs> เล่นอีกไหม <laughs> สนุกดี ลืมพากย์ให้ท่านผู้ชมฟังเลยสงสัยท่านผู้ชมน่าจะเบื่อแล้วล่ะ <laughs> ตูดหมึก เล่นอีกไหม กดเพลย์เลยนะ เราจะอัดสัก15 เออสามตา โอเคนะครับ เราก็จะเล่นอีกตาหนึ่งนะครับ กดเลย เอาโหมดไหนดีล่ะเนี่ย chapter ไหนนะ 11นะ11โอเค11ก็10เราอยาก เอาเป็น player ดีกว่า เราอยากได้ player อะ เอาเถอะ player ก็ player เอา player ทุกคน ขอให้เตวาเป็นพิกกี้ <laughs> ใครเป็นพิกกี้ ใครเป็นวะ เฮ้ยนี่ไงมันมีหมากับกระต่าย กระต่ายหรือวัว หมู ดูเหมือนหมูมากกว่า อืเราต้องทำยังไงอะ เตวา เตวาอยู่ไหนอยากตามเตวาไป รอเราด้วย เฮ้ยขึ้นรถถังยิงมันได้ไหมวะ ถ้างั้นเราก็ไม่ต้องใส่น้ำมันขึ้นไปเลย น้ำมันอยู่ไหนวะ ถ้ามันจะเก็บของมันทำยังไงหรอ เอ้ย พิกกี้ โอ้ my god พิกกี้อยู่ตรงนู้น เออ เอ้ย เราจะไปหามันทำเป๊ะอะไร อ้าทางตันอ้าอ้าว เรารอดเฉย เฮ้ยแต่ว่าดูเราเดินตามพิกกี้ แล้วพิกกี้ก็ไล่ฆ่าเราช่วยด้วย เตะไปเตะมันสิ เฮ้ย มีคนได้แครอทแล้ว โอ้โห มีตัวไปช่วยแล้ว ไอตัวเหมือนม้ามั้งเอ้ยพิกกี้ ไอเหี้ย ไปสู่สุคติอีกแล้ว แล้วไงต่อถ้าเราตาย อะแล้วเราก็เด้งออกมาเลย โอเค ดูยังไงเหรอ ยังไงดูได้แล้ว เราจะดูเตวาแล้วกันนะ อยู่ไหนวะเอออยู่นี่ โอ้ยไอตีขอให้มึงตาย <laughs> เฮ้ยเตระวังข้างหลังมันมาแล้ว อาร์ตี้ไม่เล่นเหรอ อ้าวเหรอ แต่ว่าเราโหลดแล้วเรายังเหลือแบตเยอะอยู่ โอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็จะมาพากคนนี้ ถ้าทุกคนเหลือ87ถ้าทุกคนอยากจะเล่นกับพวกเรา แต่ว่าข้อแนะนำอย่าเล่นด้วยพวกเราเล่นแค่ไม่เป็น แอดมาได้นะครับ ทุกคนถ้าอยากเล่นด้วย แหม่ขนาดหาของผมยังหาไม่เป็นเลยทุกคน เป็นเกมที่ผม ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ แต่ก็เล่นสนุกดี ตอนนี้เพื่อนผมก็มาเจอพิกกี้อธิบายดีแล้ว พิกกี้หน้าตูดหมึกนี่ เฮ้ยออกไปได้เฉยพิกกี้ตูดหมึก <laughs> อ๋อเราเห็นอยู่ทำไมท่าคานมันโคตรแปลกเลยวะ แล้วทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวพิกกี้มันก็มาตุยตูดมึงหรอก อืม แล้วมันจะหนีไปไหนวะเนี่ย อืม วิ่งไปก่อนพ่อสอนไว้ ไม่เคยเห็นพ่อมันสอนสักที จริงหรือ ศึกษาศึกษาเป็นยา เหี้ย20 วิ 1,000 ปี โดนอีกแล้ว เพื่อนมันน่าไม่อยากให้ติวาใช้อะ เพื่อนผู้น่าสงสาร เมื่อไหร่จะชนะ มันต้องทำยังไงถึงจะชนะหรอ <coughs> ถ้าจะชนะต้องทำยังไงอะ ปลดล็อกให้หมดเลยเหรอ แล้วหากุญแจไม่เจอสักทีเหรอ โดนกับดักแยะ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ ผมก็กำลังดูเพื่อนผมอยู่นะครับ <laughs> ที่มันไปเหยียบกับดักเล่นในชีวิตจริงคงไม่ไปเหยียบหรอกเหยียบแม่งขาหักแน่เลย เออ น่าจะยิ่งกว่าหักยิ่งกว่า ไหนวะ เฮ้ยมันเผาไฟได้ ไฟวามันตามมาแล้ว หนีเร็ว มันน่าจะตามเตวามานะดูจากสภาพแล้ว เนี่ยเพื่อนโดนตุยตูด มันดูคนเหลือเท่าไหร่ มันดูคนยังไงเหรอว่าเหลือเท่าไหร่ อืม วิ่งต่อไปอย่าให้หยุดนะ ไปเที่ยว ขึ้นรถถังขึ้นรถถังขึ้นรถถังเอารถถังยิงมาเลยหรือไม่ก็ เรารู้แล้วกุญแจเหลืองอยู่ไหน กุญแจเหลืองอยู่ในตัวเตวาไงเพราะเตวาสีเหลือง ฟ้า อืมกุญแจเหลืองอยู่ไหนวะ แล้วกุญแจเหลืองอยู่ไหนท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมเห็นกุญแจเหลืองเนี่ยท่านผู้ชมก็งั้นนะท่านผู้ชม เม้นไปมันจะเม้นก็เม้นนะครับตามใจท่านผู้ชมผมไม่ว่า ดูเพื่อนผมสิครับกำลังเดินหากุญแจสีเหลือง หาไม่เจอสักทีเนี่ย ก็ไปยัดใส่ปืนใหญ่ไงฮัลโหล ใช่ขี้ตาแมว เออลองเอาไปยัดยัดยัดใส่ก่อนก็ได้เนี่ย ปืนใหญ่อาจจะทำให้เล็กลงก็ได้ มีนายทหารยืนอยู่นี่ด้วย ใส่เข้าไปยังไงวะ ก็เฮ้ยในอันนี้หรือเปล่าในโรงเนี่ยลองไอ้เตกลับไปกลับไปทางขวาน่ะเห็นไหมโรงตรงนั้นน่ะมันอาจจะเข้าไปเอ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย เตไอตัวอะไรก็ไม่รู้วิ่งตามตูดเตวา เตวาเร็วรีบหนีมันไป อ้า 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 จุกจัด จุกจุก <laughs> เออเราว่าไปทำอย่างอื่นดีกว่าจุกแล้วก็หนีไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยเตมันไปทางนั้น เหี้ย ขอโทษครับใครในคำหยาบนะครับท่านผู้ชมถือว่ามันตกใจอะ โอ้ได้หูแตกนี่อย่าว่าผมนะ จังหวะนี้ยังไง เออน่าจะใช่แล้วล่ะ ขึ้นไปเลย แน่ใจว่าใช่ ไหน ก็หยิบหยิบแยกแยกเฮ้ยเอ๊ะทำไมไม่เก็บมา อ๋อ มันมาแล้วรีบไปไขประตูแล้วก็หนีไปซะ ใช้กับตู้เซฟ ปืนเหรอ มันน่าจะรวมร่างกันอย่างสนุกสนาน เอาไงจะหมดเวลาแล้วนะ ถ้าจะชนะต้องทำยังไงเหรอ ถ้าจะชนะ ก็ชนะสิ นี่ไงปืนอ่ะ ที่ไหนอ่ะโอ้โหจุกจัด ไม่ ฮือเกมดู เล่นอีกตาตอนนี้อัดไปแล้ว16.16 นาทีแล้ว แต่ก็จะเล่นให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ได้ โอเค เล่นอีกรอบไหมแต่เราว่าเราเบื่อเกมนี้แล้วว่ะ ไม่ใช่หมายถึงเบื่อพิกกี้แล้ว โอเคนะครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้นะครับผมก็จะเล่นแค่2ตานะคลิปนี้จะยาวเกินไปแล้วผมว่าผมพอแค่นี้แหละครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ